ทีนี้มาเจอพระคุณหลวงปู่พิชัยทิติลาโภ ท่านดับพยศเลย หลวงปู่พิชัยทิติลาโภนี่เจอท่านตอนอายุร้อยแปดปีท่านเป็นผู้มีอายุยืนมาก ท่านได้เล่าเรียนศึกษาวิชาการจากพระคุณหลวงปู่ปื้มวัดปากคลองมะขามเฒ่า ท่านบอกว่าท่านหลวงปู่สุขนะแต่ว่าท่านตอนเด็กๆน้อยๆเลยท่านเล่าให้ฟังว่าท่านอายุมาก นะ นี่ท่านจากเราไปเป็นสิบสิบปีตอนท่านจากไปท่านก็จากไปตอนอายุร้อยสิบปี ร้อยสิบปี นะเราเจอท่านน่าจะร้อยสี่ร้อยห้าเจอพระคุณหลวงปู่ห้าหกปี หลวงปู่เป็นพระโบราณค่อนข้างดุ แต่ว่า ทำอะไรให้เห็นได้เป็นประจักษ์ เพราะตอนนั้นคิดไว้ว่าถ้าใครทำอะไรให้เห็นไม่ได้ก็ไม่เรียน พอดีไปเจอพระสหธรรมิกกัน เขาก็เล่าถึงพระคุณหลวงปู่ว่าหลวงปู่นี่ท่านเป่าทองทะลุกระดาษได้ เออ ลงนะนี่ท่านลงไม่เหมือนคนอื่นเขานะบางอย่าง ท่านทำอะไรที่เป็นปาฏิหาริย์ได้ท่านสะเดาะกุญแจได้เราเคยจะฟังเขาเล่าใช่ไหมล่ะ วันนั้นก็ไป นะท่านก็ดูเป็นพระดุๆนะ ก็ไป ไปกันก็ไปถามถึงวิชาการความรู้ท่านก็สอนเมตตาแต่ว่าท่านก็ดูดุๆทีนี้ วันนั้นไปกัน สามสี่ องค์ช่วงก่อนจะกลับ นะ แล้วก็อยากจะได้ของที่ระลึกจากหลวงปู่บ้างเหมือนพวกเรามาวัดพุทธพรหมยานก็อาจจะอยากได้ของระลึกบ้างใช่ไหม ก็ไปกราบท่านว่าขอของที่ระลึกนะแต่สมัยก่อนท่านดุนะ พูดอะไรไม่นั่นนี่เลิกเลิกแว่นมองเลย มองค้างอย่างนี้สักเดียวหนึ่งเราก็ต้องเฉาเราเป็นเด็กอ่ะ ใช่ไหมโยมนะแต่ก็บอกว่าครูบาอาจารย์ดุอย่าหนี นะให้ให้เถิบเข้าไปเรื่อยๆนะต่อมาท่านรักมากคาถาอาคมจะเอาอะไรให้หมดทุกอย่างเลย จนกระทั่งประกาศในคณะศิษย์บอกว่าพระอาจารย์เอกลักษณ์วัดพุทธวัดปากน้ำโจโรเรียนไปมากที่สุดแต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงพูดอย่างนี้ ที่เราจะขอของที่ระลึกท่านนะเราก็เดินไปที่ตู้วัตถุมงคลปรากฏว่าเขาล็อกกุญแจไว้สมัยก่อนมันก็ก็สมัยนี้ก็บีเป็นแจที่สอดเข้าไปอะนะล็อกกระจกอะนะก็ไปดึงดูแล้วก็เขาล็อกเอาไว้ ก็เลยบอกว่า พระคุณหลวงปู่ครับผมอยากได้วัตถุมงคลเป็นที่ระลึก ท่านก็บอกว่า คนดูตู้มันหลานไม่อยู่ นะว่างี้ท่านว่างี้ แล้วเราก็ไกลเนาะท่านอยู่ลพบุรีเราอยู่ฉะเชิงเทรา นะ ก็คุยกันไปคุยกันมาท่านอาจารย์ปู่ก็อยู่ด้วยก็บอกว่า หลวงปู่สะเดาะให้หน่อยไม่ได้เหรอโอ้นี่เอางี้นะเป็นเราก็ไม่กล้าพูดนะเออเดี๋ยวท่านดูเอา หลวงปู่ท่านก็อาจารย์ปู่ท่านก็ถามแบบนี้ท่านก็ก้มมาเลิกแว่นมอง มองค้างอยู่สักห้านาทีได้ ไม่พูดอะไร เราก็เอาเขาแล้ว หวยจะลงเบอร์ใครทีเนี้ย นะแต่ท่านก็ใจดีแล้วก็กลับมาบอกว่า จะเอาอย่างนั้นก็ได้ แต่ว่าไม่ยิ้มนะพูดอย่างนี้แล้วก็ลุกพรวดเลย พอไปถึงตู้ก็ไม่เห็นท่านว่าอะไรนะท่านก็เอื้อมมือกระตบ เลื่อนหลุดออกไปเลย นะเมื่อกี้เราเขย่ากันด้วยแรงคนยังไม่ออกดึงก็ไม่ออกนะ คนแก่ด้วยร้อยเจ็ดปี ปุ๊บหลุดโอ้โหพวกเราเห็นตกใจ โอ้โหนี่ท่านทำได้จริงเนาะนะ ตกใจ แต่ท่านก็เหนื่อยมากเพราะท่านบอกไม่อยากทำเพราะว่าอายุมากแล้ว ว่าอย่างเงี้ยอายุมากแล้ว นะ ก็เลยนึกว่าหลวงปู่นี่ต้องเป็นครูบาอาจารย์เราให้จนได้ แต่ว่าหลวงปู่ดุอย่างเนี้ยเราจะได้วิชาเลยก็นึกในใจแบบนี้ ที่ก็ตั้งใจว่าเอ้า จะเอาลูกเสือไม่เข้าถ้ำเสือก็อดเสือแล้วนะ แต่ก็ตั้งใจนะตั้งใจอยู่เนี่ยอธิษฐานจิต วันนั้นตั้งใจจะไปอยู่กับหลวงปู่เจ็ดวัน บอกว่าหลวงปู่ครับผมตั้งใจจะศึกษาวิชาความรู้อธิษฐานนะ นะ ว่าแต่ว่าไปครั้งนี้หลวงปู่จะดุมากนะมันเฉา นะ แล้วผมจะขอเรียนสักเจ็ดวันนะถ้าปู่ดุมากผมต้องกลับก่อนนะมันจะเฉาจริงๆแล้วนะวางยีนาอธิษฐานจิตนะ <laughs> เราให้ฟัง หลวงปู่ที่ท่านเป็นผู้มีวรจิตนะ ท่านทราบอะ โยมเชื่อไหมว่าวันที่ไปวันนั้นนะ ท่านยิ้มจนต้องเราต้องเราเดินเปิดประตูไปอะ ไม่ดุสักคำตลอดเจ็ดวันอะนะเรียกมานี่มาลุกมามานั่งใกล้ๆปู่คำนี้ไม่เคยได้ยิน แล้วคำนี้ไม่เคยได้ยินบอกอย่างนี้แล้วก็เรียกมานั่งอยู่ใกล้ๆจะเรียนอะไรลูกอะไรเงี้ยก็บอกว่าอยากเรียนเป่าทองครับอยากเรียนวิชาต่างๆที่หลวงปู่มีก็ว่าอย่างนั้นนะแต่สมัยก่อนท่านดังเป่าทองมากเราต้องไปเอาวิชานี้แหละนะก็บอกท่าน ท่านก็บอกว่าได้ นะ พอท่านบอกว่าได้เราก็ดีใจให้ไปเตรียมของมาเท่านั้นเท่านี้ก็เตรียมของไป นะเตรียมของไปของเยอะมากเยอะเหมือนอย่างเราจัดอย่างนี้เลยนะแล้วต้องคนต่อคนด้วยท่านบอกไม่ไม่ใช่มาจัดครั้งเดียวจะเรียนเป็นร้อยเป็นพันไม่ได้ต้องคนต่อคน ก็จัดของไปเรียนกับท่าน นะหลวงปู่มีจริยวัตรที่จริยวัตรที่แปลกนิดนึง ท่านจะสอนตอนที่อยากสอน ไม่ไม่สอนตอนที่เราอยากรู้ ระหว่างที่เราไปเนี่ยรอท่านนะตั้งแต่เช้ายันเย็น ดูว่าท่านจะเรียกเมื่อไหร่ถ้าท่านไม่เรียกเราก็จะไป เข้าไปหาก็ไม่ได้ ไม่สอน ไม่สอนก็นอนดีกว่าเย็นแล้วมืดแล้วนะท่านทำที่ที่หลับที่นอนไว้อย่างดีก็นอน นอนหลับไปอย่างดีเที่ยงคืนท่านเดินมาเปิดไฟปั๊บ เอกลักษณ์อยู่ไหนจะสอน เอาเข้าแล้ว สอนเที่ยงคืนที่โยมเอ้ยไอเราก็สะดึมสะรือเราไม่รู้จะดีวัดกันมาก่อนใช่ไหม ลุกขึ้นมางกเงกงกเงกอ่ะทำตาดีไว้ก่อนแล้วนะ ท่านก็มา แล้วก็สอนวิชาว่าวิชาเนี่ยมันทำอย่างนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้อันนั้นทำนี้อันนี้ทำนั้น แล้วท่านจะมีเวลาสอนของท่าน ท่านสอนชั่วโมงเดียว ในหนึ่งชั่วโมงถามได้หมดแต่หลังหนึ่งชั่วโมงไม่ตอบ นี่การสอนของท่านแปลกจริงๆแล้วระหว่างที่สอนขัดไม่ได้ ฟังจดจำอย่างเดียวเท่านั้น ต้องบอกว่าวันแรกแทบไม่ได้อะไรเลย คนพูดกับคนจดยังไงก็ไม่ทันใช่ไหมโยม วันที่สองแล้วก็คุยกับลูกศิษย์ไปด้วยกันตอนนั้นนุไปด้วยกัน บอกเอางี้วะถ้าอย่างนี้เราตายลัง แกจดข้าจดหน้าแกจดหลังกันแล้วกันนะข้าจดหน้าแกจดหลังหลวงปู่เลิกสอนเมื่อไหร่ต่อกันปะเป็นของเรานะทีนี้วันที่สองมาเหมือนเดิมเลยวันทั้งวันไม่เรียก เที่ยงคืนมาปั๊บเอกลักษณ์ ปู่จะสอนเอาอีกแล้วทีนี้เราตั้งท่าแล้วใช่ไหม มาตั้งท่าแล้วก็สมุดคนละเล่ม นะอาจารย์จดข้างหน้านุจดข้างหลัง นะรอบนี้รู้สึกว่าได้ประโยชน์สอนอยู่สามวันบอกหมด เราได้เป็นเล่มๆเลยบางวันก็มาต่อซ้ายต่อฝาเป็นที่มาที่ท่านบอกว่าเอกลักษณ์ได้มากที่สุด มันก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าทำตามที่ท่านบอกถ้าเราไม่ทำแบบนี้เราก็ไม่ได้อะไรเลยเหมือนกัน จับต้นชนปลายไม่ถูกเลยแล้วถ้าเลยชั่วโมงท่านไม่ตอบด้วยอีกระหว่างวันไม่ตอบ เห็นไหม นะนี่คือจริยวัตรของท่าน บางทีเรานั่งกรรมฐานอยู่เนี่ยท่านเดินผ่าน เช้ามาเรียกแล้ว ว่าเอกลักษณ์บอกครับ ทำกรรมฐานอย่างคุณเป่าทองไม่ไปหรอก เนี่ยแค่เดินผ่านนะเช้ามาเรียกเลย ต้องทำยังไงท่านก็จะบอกเนี่ยอันนี้เล่าย่อมานี่ มาเจอพระคุณหลวงปู่พิชัยนี่สุดท้ายเลย นะ ท่านก็สอนทุกอย่างบอกทุกอย่าง ต่อไปใครไปหาท่านท่านบอกให้ไปหาท่านเอกลักษณ์วัดปากน้ำเขาเป่าทองได้เขาว่าท่านว่าอย่างนี้นะ แต่เชื่อไหมว่าพระอาจารย์เป่าไม่ได้หรอ คนก็แห่มาสิ กดดันนะหลวงปู่มีวิธีการกดดัน ต้องเช่ารถไปสมัยก่อนรถไม่มีไปที่ลพบุรี บอกหลวงปู่ครับผมเป่าไม่ได้นะครับทำไมจะไม่ได้นะดุอีกก็คนทำไม่ได้จะให้ทำยังไงเนาะในที่สุดนะ ก็ต้องกลับมาฝึกโยมเอ้ยอดตาหลับขับตานอนใครอยู่ใกล้โดนหมดนะ ตบเขามั่งตีเขามั่งนะมันยังไม่อยากจะไปเลยนะบางทีนะบางอันกันนะทำไปเรื่อยๆคำว่าตบก็ตบทองนะไม่ใช่ตบหน้าเขาเฉยๆนะเดี๋ยวไปตบหน้าก็ไม่ใช่ ก็ทำไปเรื่อยๆนะฝึกไปไม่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 ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้นะ ท่านก็บอกกลับไปกลับไปไปทำให้ได้เดี๋ยวปู่จะไปช่วย เราก็เห็นมาสักทีเลย <laughs> จะช่วยตอนไหนอย่างนี้นะ ในที่สุดก็อดทนมา แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเหมือนกันทำไปเรื่อยๆเหมือนกันแล้วก็พอจะได้ผลบ้างเป็นเล็กๆน้อยๆนะเออ ก็ได้ศึกษาวิชาว่าวิชาเหล่านี้มีจริง ศักดิ์สิทธิ์จริงถ้าเราทำจริงนะหลวงปู่ก็เลยเป็นครูบาอาจารย์องค์สุดท้ายนะที่เราได้ศึกษาจิตตาคมศาสตราคมกับท่าน แล้วก็เมตตาให้เรานะแนะนำเรานะหลายๆอย่างสืบทอดต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้นะโดย